การเพิ่มโอกาสในการลงทุนนะคะ เราสามารถทำได้หลากหลาย และมีกลยุทธ์วิธีที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่นักลงทุนนิยมใช้นะคะ นั่นคือการเพิ่มพลังหรืออัตราทดของเงินลงทุน แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ DW หรือ Derivative Warrants เป็นเครื่องมือทางการเงินชนิดหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราสามารถลงทุนได้ด้วยจำนวนเงินที่น้อยกว่า และสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า ทั้งตลาดหุ้นขาขึ้นและขาลง และยังสามารถใช้ในการบริหารพอร์ตการลงทุนได้อีกด้วย ซึ่ง DW นั้นคือใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ที่สามารถซื้อขายในกระดานหุ้นได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่ง โดยราคาของ DW จะเคลื่อนไหวไปตามหุ้น หรือดัชนีอ้างอิง หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าหุ้นแม่ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของ DW คือใช้เงินลงทุนไม่มาก และสามารถทำกำไรได้มากกว่าการลงทุนในหุ้นทั่วไป ซึ่ง DW สามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทคือ Call DW คือสิทธิ์ในการซื้อขายหุ้นอ้างอิงในอนาคต โดยราคาของ Call DW จะปรับตัวสูงขึ้น หากราคาหุ้นแม่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งเหมาะกับการสร้างผลตอบแทนในช่วงที่ตลาดขาขึ้น และ Put DW คือสิทธิ์ในการซื้อขายหุ้นอ้างอิงในอนาคต โดยราคาของ Put DW จะปรับตัวสูงขึ้น เมื่อราคาหุ้นแม่ปรับตัวลดลง ซึ่งจะเหมาะกับการสร้างผลตอบแทนในช่วงที่ตลาดขาลงค่ะ ส่วนการเลือกลงทุนใน DW นั้นต้องคำนึงถึงปัจจัยหลักต่างๆ ดังนี้ คือ การเลือกหุ้นแม่ที่สนใจ หรือหุ้นที่เป็นกระแส หรือหุ้นที่มีสัญญาซื้อขายทางเทคนิค รวมถึงหุ้นในเซ็ตห้าสิบ หรือเซ็ตหนึ่งร้อย ก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะ DW ไม่มีมูลค่าในตัวเอง ซึ่งราคาของ DW จะเคลื่อนไหวตามราคาหุ้นแม่อยู่เสมอ รวมถึงการเลือกเทรนด์ให้ชัดก่อนการตัดสินใจลงทุน เมื่อเลือกหุ้นหรือดัชนีที่สนใจแล้ว ก็ต้องมีการประเมินทิศทางการเคลื่อนไหวของราคา หุ้นแม่จะปรับตัวสูงขึ้น ก็เลือก Call DW แต่ถ้ามองว่าราคาหุ้นแม่มีแนวโน้มลดลง ก็เลือก Put DW และที่สำคัญคือการเลือก DW บนความเสี่ยงที่รับได้ เช่น อัตราทด หรือ Effective Gearing ของ DW สูงแค่ไหน เช่น อัตราทด สิบ เท่า หมายความว่าถ้าหุ้นแม่ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ DW จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหุ้นแม่ปรับลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนก็จะขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงนักลงทุนจำเป็นต้องศึกษารายละเอียดต่างๆของ DW ไม่ว่าจะเป็นค่าความอ่อนไหว หรือ sensitivity ค่าเสื่อมทางเวลา ความผันผวนแฝง หรือค่า all in premium เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนค่ะ จะเห็นได้ค่ะว่าการลงทุนใน DW นั้นนะคะ ถือว่าเป็นการเพิ่มพลังของเงินทุนในการสร้างผลกำไรที่สูงมากขึ้นค่ะ แต่แน่นอนว่าสามารถสร้างการขาดทุนที่สูงได้มากเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การอ่านเทรนด์ของตลาดรวมถึงหุ้นเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ในการป้องกันความเสี่ยงในการลงทุน หรือการขาดทุนหนักๆนะคะ จากการลงทุนใน DW ค่ะ